นโยบายเรื่องของการรับจำนำข้าวเนี่ยนะถ้าเราวิเคราะห์ภาพใหญ่ก่อนข้าวเป็นสินค้าการเมืองโดยมุมมองผมแล้วเนี่ยมันสร้างผลเสียหลายๆด้านแต่ว่า concept ของมันเนี่ยผมใช้คำว่ากลยุทธ์สามต่อ คือมันตกเขียวตีมันขึ้นแล้วก็ใต้โต๊ะไอ้คำว่าใต้โต๊ะเนี่ยก็อันตรายมากมันเปิดช่องให้มีการทุจริตได้ทุกขั้นตอนแล้วก็โดยเฉพาะตอนปลายทางก็คือตอนขาออกเนี่ยที่บอกว่ามีข้าว จี ทู จี อะไรต่างๆนานาเนี่ยจนถึงวันนี้เราก็ยังไม่เห็นสัญญาสักสัญญาเลยของรัฐบาลนะฮะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ตามมาที่เราเห็นคือนอกเหนือจากขาดทุนนอกเหนือจากทุจริตพันธุ์ข้าวก็เสียธุรกิจก็ วินาศเนี่ยมันมันก็มีความสูญเสียที่ค่อนข้างเยอะ ฝากให้คนไทยทุกคนนะติดตามเรื่องนี้ทำหน้าที่เป็นหมาเฝ้าบ้านชั่วโมงนี้เราถึงเวลาต้องกัดนะเห่าอย่างเดียวไม่พอ